สวัสดีครับผมเกดินพรนำเสนอนะครับ ATV 150cc นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ LED 4 ดวงไฟหน้า 2 ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอย 12 นิ้วนะครับ ใหญ่ดอก ยางสวยเลยทีเดียวนะครับผม นะครับผมนะฮะอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง 150cc รุ่นยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้ดูแลง่ายนะครับผมหน้าร้านช้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปดูแลได้เลยนะครับเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ 150cc นะครับผมทนทานนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยพร้อมท่อไอเสียขนาดใหญ่นะครับใบใหญ่คู่เลยฮะเสียงนุ่มเพราะนะครับขับเคลื่อนด้วยเพลาขับนะครับผมตัวนี้ นะครับผมนะ ท่อไอเสียใบใหญ่ นะครับผม ครับมาดูด้านเครื่องนี่ครับตัวนี้นะครับเป็นเบรกเท้านะครับผมนะฮะ เบรกเท้านะครับผมมีที่ป้องกันความร้อนจากท่อไอเสียเรียบร้อยนะครับผม ด้านบนตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับสามารถที่จอดรถทางชันได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับมี ที่แสดง ตำแหน่งเกียร์ด้วยเรียบร้อยนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสปอตไลท์หน้านะครับแล้วก็ที่วัดแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นคลัตช์มือนะครับตัวนี้จะเป็นที่สตาร์ทเครื่องนะครับผมนะฮะที่เปิดไฟนะครับผม แล้วก็ใส่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับแล้วก็โช้คน้ำมันนะครับสำหรับสตาร์ทตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับผมนะครับ สวิตช์นะครับบีบเบรกนะครับผม ไฟโชว์เลขศูนย์แสดงว่าเกียร์ว่างพร้อมสตาร์ทได้เลย ครับกดสตาร์ทที่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ ครับ สตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ มาฟังเสียงท่อนะครับผม ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ATV 150cc คันใหญ่คันนี้นะครับล้อ12 นิ้วนะครับสนใจทักมาได้เลยครับผมราคาพิเศษครับขอบคุณครับ